สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะวันนี้ก็งานหมั้นหลานสาวตอนนี้ก็รับประทานอาหารกันนะคะ
บ่มีเสียมีช่างทำไมตาลาย
เห็นกันเอารถลาบัดนี้โอ้
บ่มี บ่มีเสียมีช่างไม่ตาลาย
อาหารเยอะแยะ
บ่มีทางว่าทางนี้
เออ
เรามีต้ม เรามีลาบ
เออมี
มีขนมจีน
เออมีปลาปลานึ่ง
ปลานึ่ง
บ่มีเสียมีช่างตาลาย
แกงไก่
เออ มันลายแดด
มีลาบ
ลาบสุกลาบ
ลายแดดไหนอะ
มีแกง
ลายแดด
อาหารเยอะแยะมีฟักทองด้วยแกงฟักทอง
ลายแดด ลายลายแดดเออ
จะถ่ายรูปไรเกียรติเห็นยายพันเด้อ
เห็นตลอดแหละ
ยังว่าเนาะ
แดดที่หามาลายลาย
อาหารเยอะแยะอาหารเต็มโต๊ะล้นโต๊ะ
โอ้หากันดีกว่าคนละตัวไม่ตุ่ม
เออปลาก็คนละตัวคนละตัวเลย
คนละตัวเลยว่ะ
<laughs> อาหารเยอะแยะ อาหารเต็มโต๊ะ เออ อาหารเต็มโต๊ะ
แดกของคนละตัว
เออ อาหารหลายกว่าแขกวันเนี่ย
เออ
อาหารหลายกว่าแขก
หาหาหาที่ไหนวะปลาคนละตัวเลยว่ะ
เออ เออปลาคนละตัวเลยป้าดผัวกับตัวหนึ่งเมียกับตัวหนึ่งอีกบอก
เออ เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ
<laughs> อาหารเหลือเฟือเลยวันเนี่ยเออ
เออ เดี๋ยวอย่างเดียวมา คนคนถ่ายมาได้กินเขาใช่ป่ะ
เอาบ่เป็นไรคนถ่ายคนถ่ายเอาไว้รอบสุดท้าย
หลับเด็ดหลับเด็ดเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะจงป่าให้สวยไม่ดื้อ
เออจงไว้เด้อ
โอ้ยไปไหนเขาต้องหมดน่ะ ต้องหมดก็บ่แบ่งกันจงไว้เทียบนึงเทียบนึง
อืม จงป้าไว้ก็พอแล้ว
ไอ้ลุยก็ว่ามาเลยแม่ กูว่ามากินเขา แหวนแหวนมันสิแหวนมันสิแหวน เอา ห่อห่อไปเลย เออห่อห่อมาห่อไปกินน่ะ
เอาผักอะไรเหรอ
เอาลาบมันไงตัวเนาะอืม เป็นไงอิ่มหรือมัน
ฟักทอง
ไปหาแหวนไปหาแสงทองเลยแสงทองเอาให้มันเลยแสงทอง เหียแตกเลยว่ะคนผอมไหมคนผอมเหียแตกเลยว่ะ
ใครจะลาดแดงตัวมีลาดแดงอยู่นี่ ข้างหลัง
เว้ยมาช้าหรือวะ
โอ้ย
เย้
เก้าโมงแล้วส้มบานใหญ่มาเรียกละ
บ่อาหารเต็มโต๊ะอยู่
ข้าวเหนียวกับลาบ
เออ
เป็นไรกับลาบ
ข้าวเหนียวอร่อยอร่อยใช่ไหม
ข้าวเหนียวอร่อยอร่อย กับลาบ
อืม
วันนี้มันมา
เยอะ
สะเดาด้วย อืม
มันทำกับข้าวอร่อยพวกนี้กุ้ง
ได้ไหมก็แซ่บ ไว้ขายถูกจัง เป็นอะไร ขายถูกจังแบบเห็นว่า ไปท่วมใจกิน
แถวนี้คือมองบ่เห็นช้อน แถวนี้มองบ่เห็นช้อน นี่นี่ยายไหมอยู่นี่ยายไหม ยายไหม ไหน ได้อยู่นี่ยายไหมอยู่นี่ยายไหม นี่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  นี่นี่นี่
อยากบอกบ่ได้ยิน
โอ้ยตาหูเนาะหูบ่ได้ยิน
เห็นพ่อ เราเขามาอีกสองขวดด้วย
เด้ออร่อยมากอาหารก็อร่อยมากเลยจุ่มมือ
เออ
อร่อยทุกอย่างลูกอร่อยทุกอย่าง ว่าแต่ลูก อาหารกัน
อาหารเต็มโต๊ะ
อร่อยเนี่ยมันก็ดีดีทุกอย่างเนี่ย
อาหารเต็มโต๊ะเลย
ลาลาลงไปแล้ว
มาในงานพิธีอย่างเนี่ย แม่แม่กับข้าวอร่อย
เออเอาคำใหญ่ๆเออนั่น
ตาหวานสวยด้วย
ทำตาเหลียก
มันมันอากาศพอดี
น้องพ่อเถอะ
เออเดี๋ยว
รูปโยที่นี่ลงตะเฟสอยู่แล้วแต่เจนกับจีเห็นเด้อ งานไอ้นู้นว่าดิดูใจยายตุ่ม
เจ้าเรียกตะก่อนบ่เคยผมเรียก